การนิเทศติดตามการเปิดเรียนและการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดส้มป่อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โรงเรียนวัดส้มป่อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแก อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 72 คน โดยมีนางสาวนิตยารัตนะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 1. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดส้มป่อย มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานต่างๆ มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 มีการจัดทำตารางการเรียนรู้ พร้อมทั้งเอกสารธุรการชั้นเรียน ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน 2. ด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนวัดส้มป่อย มีสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่พร้อมใช้งาน มีห้องน้ำจำนวน 8 ห้อง ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดเวรผู้รับผิดชอบในการทำความสะอาด มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน โต๊ะ เก้าอี้ สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน 3. ด้านความปลอดภัย ระบบไฟฟ้าภายในอาคารเรียนมีความปลอดภัย และได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ได้เข้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อขอจัดตั้งงบประมาณในการซ่อมแซม ห้องครัว โรงอาหาร ถาดอาหาร สะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งาน ลานกิจกรรม พร้อมใช้งาน และมีการประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังภัยจากโรคติดต่อ เช่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B การนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน NT และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ไปใช้ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดส้มป่อย มีการประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจ เพื่อยกระดับ RT NT O-NET มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดที่เป็นจุดเด่นและจุดพัฒนา จัดทำโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา RT NT O-NET ในแผนปฏิบัติการ มี Test Blueprint พร้อมใช้งาน ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดและผลการประเมิน เพื่อนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในเวลาปกติ และการจัดการสอนซ่อมเสริมสำหรับตัวชี้วัดที่ควรพัฒนา มีการนิเทศภายในและสังเกตการสอนจากผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับ RT NT O-NET พร้อมทั้งทำ PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียน ดำเนินการจัดสอบ Pre-Test และ Post-Test เพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนวัดส้มป่อย มีการประชุม วางแผน และแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสถานศึกษา เพื่อพัฒนาภาษาไทย มีการคัดกรอง วิเคราะห์ผู้เรียน จัดกลุ่มตามระดับความสามารถ เพื่อส่งเสริม พัฒนา และแก้ไข จัดทำและใช้สื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาและแก้ไขนักเรียนทุกระดับชั้น ครูนำคู่มือการซ่อมเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน Learning Loss 9 เล่ม ไปวางแผนการนำไปใช้ในการจัดการสอนซ่อมเสริม มีการตรวจสอบผลการเรียนรู้ของนักเรียนจากการสอนซ่อมเสริม บันทึกข้อมูลการสอนซ่อมเสริม และนำผลไปวิเคราะห์ มีการนิเทศติดตามการแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนจากผู้บริหาร ครูผู้สอนจัดทำสื่อและนวัตกรรมในการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยระดับชั้นป.1 ใช้สื่ออักษรสี ระดับชั้นป.2 ใช้สื่อบิงโกหรรษา ระดับชั้นป.3 ใช้สื่อบัญชีคำพื้นฐาน โดยทั้ง 3 ระดับชั้น มีการใช้คู่มือการซ่อมเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทย 9 เล่มควบคู่ไปด้วย นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โรงเรียนวัดส้มป่อย มีการดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 เพื่อนำไปขับเคลื่อนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย และดำเนินโครงการสภานักเรียนเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย การเข้าค่ายคุณธรรม และการสวดมนต์ประจำสัปดาห์ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมการอ่านเพื่อค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น เช่น จัดมุมหนังสือและมุมค้นคว้าในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญ มีการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า การตรวจสอบอุปกรณ์ในห้องเรียน การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และการติดป้ายห้ามใช้งานสนามเด็กเล่นที่เกิดการชำรุด เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน มีการเยี่ยมบ้านทุกภาคเรียนและครบ 100% คัดกรองและบันทึกข้อมูลเพื่อขอรับทุนการศึกษาจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ จัดซื้ออุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบ และหนังสือเรียน ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อพัฒนาตนเองและนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาต่อไป